สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาภาษาไทยและกิจกรรมการเรียนของเราในวันนี้นะลูกครูออยนะคะจะทบทวนนักเรียนในเรื่องของคำคล้องจองซึ่งก่อนหน้านี้นะลูกในการเรียนออนไลน์ของเรานะคะคำคล้องจองครูออยได้สอนนักเรียนแล้วและนอกจากการสอนการให้ความรู้นะคะครูออยยังให้นักเรียนได้ทำใบงานเสริมทักษะในเรื่องของคำคล้องจองมาแล้วด้วยแต่กิจกรรมในวันนี้ของเราจะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดภาษาไทยค่ะโดยแบบฝึกหัดภาษาไทยของเรานะคะในส่วนหน้าปกเนาะด้านบนจะเป็นสีเขียวส่วนด้านล่างจะเป็นสีชมพูนะคะและกิจกรรมวันนี้จะเป็นการให้นักเรียนฝึกอ่านคำคล้องจองแต่ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านนะลูกเดี๋ยวครูออยจะทบทวนให้นะคะว่าคำคล้องจองคืออะไร สำหรับคำคล้องจองนะลูกจะมีอยู่สองกรณีนะคะในกรณีแรกจะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดแต่ว่าสระนั้นจะต้องเป็นเสียงเหมือนกันแต่ถ้าเป็นกรณีที่สองนะคะเป็นคำที่มีตัวสะกดและสระต้องเป็นเสียงเหมือนกันด้วยยกตัวอย่างเช่นคำว่าใจ จอไอใจถึงแม้ว่าใจคำนี้จะเป็นสระไอไม้ม้วนคำที่คล้องจองกับคำว่าใจนะคะอาจจะเป็นคำว่าใต้ซึ่งใต้ที่หมายถึงอยู่ข้างล่างนะลูกหรืออยู่ใต้นะคะก็ตอไอไตไม่โทใต้ซึ่งจะเห็นว่าเป็นคำไม่มีตัวสะกดแต่เป็นสระเหมือนกันนะคะจากนั้นกรณีที่เป็นตัวสะกดยกตัวอย่างเช่นคำว่ากันกออะนอกันพยัญชนะต้นกอไก่สระอะแล้วตามด้วยนอหนูเป็นตัวสะกดตัวหรือคำคล้องจองกับคำว่ากันอาจจะเป็นคำว่าฉันเพราะว่ากันกับฉันต่างมีนอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกันนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูในหน้าสองร้อยหกในส่วนของด้านบนนะคะคือข้อที่หนึ่งเป็นการให้นักเรียนฝึกอ่านคำคล้องจองซึ่งเป็นคำคล้องจองที่เป็นคำสองพยางค์เดี๋ยวระหว่างที่อ่านเรามาดูกันว่าการคล้องจองมาในลักษณะไหนนะลูกนะโอเคไหมมาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆพร้อมนะวันนี้หน้าสองร้อยหกนะคะให้ดูในข้อหนึ่งใหญ่ที่เป็นกรอบสีชมพูอย่างเดียวนะลูกเป็นการให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านคำคล้องจองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับคำคล้องจองในกรณีของหน้า สองร้อยหก นะคะ จะเป็นคำสองพยางค์ซึ่งคำคล้องจองนะลูกถ้าเราเริ่มอ่านคำแรกนะคะคำสุดท้ายหรือพยางค์สุดท้ายของคำแรกจะต้องไปคล้องจองกับพยางค์หน้าในส่วนของคำถัดไปยกตัวอย่างเช่นคำว่าทุกคนซึ่งคนคอโอนอคนนะคะก็จะไปคล้องจองกับคำว่าสนใจเพราะว่าสระเหมือนกันแล้วก็ตัวสะกดตัวเดียวกันจากนั้นใจนะคะในส่วนของพยางค์สุดท้ายจะไปคล้องจองกับพยางค์แรกของคำถัดมาก็คือคำว่าได้เรียนจากนั้นก็จะเป็นคำว่าเขียนอ่านแล้วก็การบ้านนะคะจะเห็นว่าในส่วนของคำคล้องจองค่อนข้างชัดเจนทุกคนสอดคล้องหรือคล้องจองกับสนใจและสนใจคล้องจองกับได้เรียนได้เรียนคล้องจองกับเขียนอ่านและเขียนอ่านคล้องจองกับการบ้านจากนั้นบรรทัดที่สองเริ่มที่คำว่าขานรับ สุดท้ายนะคะพยางค์สุดท้ายของขานรับคือรออะบอรับเพราะฉะนั้นคำแรกของอพยางค์แรกของคำถัดมาก็คือนับเลขขานรับคล้องจองกับนับเลขนับเลขคล้องจองกับเอกโท เอกโทคล้องจองกับโต้ตอบและโต้ตอบคล้องจองกับนอบน้อมนะคะซึ่งหลังจากที่เราอ่านให้เราดูไปด้วยว่าคล้องจองกันจริงหรือไม่สำหรับงานที่ครูออยมอบหมายให้นักเรียนวันนี้นะคะให้นักเรียนไปอ่านคำคล้องจองซึ่งอยู่ในหน้าสองร้อยหกกรอบสีชมพูให้เราอ่านในข้อที่หนึ่งก่อนนะลูกในกรอบสีชมพูนะคะอ่านแล้วใครอยากจะอัดคลิปแล้วส่งมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในไลน์ห้องก็ได้แต่ใครไม่สะดวกที่จะอัดคลิปนักเรียนอ่านแล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองเซ็นด้วยนะคะว่าเราทำการอ่านแล้วเนาะไม่จำเป็นต้องอ่านทุกคำให้จบในชั่วโมงหรือภายในวันเดียวสามารถอ่านได้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูออยฝากกิจกรรมในเรื่องของการฝึกอ่านคำคล้องจองด้วยนะลูกอยู่ในแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าสองร้อยหกในข้อหนึ่งใหญ่ที่เป็นกรอบสีชมพูนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ